สวัสดีครับ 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 วันนี้เก่ง จี เจ มารายงานตัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอแบบร้อนๆหน่อย ผมมาแบบ ตอนเที่ยงเนี่ย เที่ยงแก่ๆแบบจะจะออกกลางแดด สว่างสว่างรถจะได้เห็นรถแบบชัดๆนะ ไม่มีหมกเม็ด คันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Suzuki Swift ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะ ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ราคานะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อ่า คันนี้ Swift นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับถ้ามีไฟ daylight ให้เรียบร้อย นี่คันนี้ ไฟ daylight ไฟฉายตอนกลางวัน อ่า แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องกันนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว ร้อน ร้อนมากเลย เดี๋ยวเราเอามาต่อตรงนี้ เดี๋ยวมาถ่ายทำกันต่อ ผมมาอยู่แป๊บเดียวข้างในรถร้อนเลยอ่ะ โอ้ เข้ามาไม่ร้อนนะ เพราะรถใส่ดี โอ้ร้อนเลย มาครับ เดี๋ยวเก่ง จี เจ จะพามาดูเครื่องกันก่อนนะ มาดูกันต่อเลยว่าเครื่องตัวนี้เครื่องพันสองอ่ะ เป็นแบบไหน สามสูบหรือสี่สูบนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล นะครับ Suzuki Swift ปี สองพันสิบเก้า ลายเดิมๆ มาจากโรงงาน Let's go นี่ มาดูเลยครับตัวนี้นะ เป็นระบบ Dual Jet นะครับนะ เป็นหัวฉีดคู่กันนะครับ เพื่ออัตราเผาไหม้มันจะได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง เป็นสี่สูบนะครับเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัว ซี วี ที นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจแล้ว เครื่องตัวนี้ เราเราแบบให้เข้าใจกันง่ายๆเลย โอเค เรามาดูภายในกันคันนี้นะ ออปชันเขาของ Swift ปี สองพันสิบเก้า ข้างในออปชันเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ ผมถือว่าเป็น รถใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะมีหมวด Eco Sport ด้วย อ่า Eco Sport ขับสนุกนะ คันนี้เป็น Swift หนึ่งจุดสอง นะ เป็นเครื่อง พันสองร้อย แต่ว่าขับสนุก ออปชันภายในเขานะ เริ่มต้นที่พวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยนะครับ ตัว จี แอล นะครับ มันจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะ คือควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยตรงนี้ได้เลย วิทยุของเขานะครับ ก็จะมี อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่า ดิส ซี ดี นะครับผม แล้วก็ใส่ตัว ยู เอส บี ได้นะครับผม นะ แล้วก็นี่นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะช่องเขา นะ ใส่ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะ เกียร์เป็นออโต้ ปุ่มตัวนี้นะครับ ลูกค้ามาดูนี่นี่นี่ซูมเลย เป็นโหมด Eco Sport เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทรถให้ดูนะลูกค้า อ่า คือข้างในเขาใหม่มากเลยนี่พลาสติกตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ แล้วก็นี่ยังไม่แกะ ตัวนี้ระบบเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส แล้วก็มีถุงลมนิรภัยตรงนี้นะครับ กับตรงนั้นให้สองลูกนะครับ ปลอดภัยสุดๆเลยนะครับผมข้างใน แล้วภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังดูนะครับ ฟองน้ำโคตรแน่นเลย ยังแน่นอยู่เลยนะ นี่ยังแน่นอยู่ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายแดง ผมถือว่าสวยเลย โลโก้ซูซูกิอยู่ตรงกลางเงาวับ เรามาดูข้างหลังนะครับผมข้างหลัง จะนั่งแบบสามที่นั่งหรือสองที่นั่งก็ได้นะครับเพราะมันกว้างนะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นฟองน้ำยังใหม่อยู่นะครับแน่นอ่ะดูดิกดแล้วไม่มียวบอ่ะ เนี่ยมันเด้งคืนเลยนะมันแน่นมากแล้วก็เป็นเบาะหนังรักษาง่ายนะครับแล้วก็ เขาดีไซน์ออกมาด้วยแบบเย็บได้สีแดงตัดกับสีดำนะแล้วข้างนอกเป็นสติกเกอร์สีแดงผมถือว่ามัน match กันมากนะสำหรับเจ้า Swift ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้นะครับผมว่าโอเคเลยโอเคมาว่ามันกว้างขนาดไหน นี่ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ เข่าไม่ชนนะครับนั่งสบายๆนะครับคันนี้โอเคเลยคือ ระดับหนึ่งนะครับถ้าเข่าชนเบาะมันจะดูอึดอัดนะเวลาเรายืดขาก็ได้ระดับหนึ่งนะครับเบาะพิงหลังนะครับปรับได้นะครับ นี่ นะโอ้โหโอเคถือว่าใหญ่ นะแล้วก็ช่วงเนี่ยมันก็ยังว่างอยู่ ได้อยู่นะครับคันนี้แล้วก็จะมีโหมดประหยัดพลังงานตัวนี้เวลาเราติดไฟแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเหยียบเบรกปุ๊บ นะแล้วก็เครื่องอ่ะมันก็จะทำการดับโดยอัตโนมัติแต่เมื่อเวลาเราปล่อยเบรกออกมานะครับลูกค้าเครื่องก็ ติดโดยปกตินะ โดยอัตโนมัติเหมือนกันนะเราก็สามารถออกไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีโหมดระบบการลื่นและที่พิเศษของ Swift ตัวนี้นะครับผมที่เข้ามาใหม่เป็น option เข้ามาใหม่ก็คือช่วยออกตัวในทางลาดชันตัวนี้นะครับผมถือว่าเจ๋งอะผมไปลองมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปลองว่าเวลาออกในทางลาดชันอะเป็นยังไงปกติรถเนี่ยถ้าอยู่ในทางลาดชันน่ะถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บเนี่ยรถจะไหลถูกไหมครับลูกค้าแต่คันนี้มันจะคาไว้ประมาณสามวิถึงสี่วินาทีนะแล้วเราสามารถเหยียบคันเร่งออกไปได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เวลาระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันอ่ะมันเป็นแบบไหนเหมือนเหมือนอย่างที่เราพูดกันไหมนะครับผมไปดูได้เลย นะครับตอนนี้ รถเราเนี่ยจอดอยู่ในทางลาดชันแล้วนะครับเห็นไหมครับทางลาดชันจริงๆนะครับผมตอนนี้ ผมใส่เกียร์ดีอยู่นะครับผมพอผมเริ่มปล่อยเบรกเนี่ยปกติรถอ่ะมันจะไหลนะครับเดี๋ยวผมปล่อยเลยนะนี่ผมปล่อยเบรกแล้วนะครับอ่าประมาณสี่วินาทีรถมันถึงจะไหลถูกไหมครับนี่แล้วเราก็เหยียบคันเร่งออกไปเพื่อเป็นการส่งตัวนะครับผมมันเป็นระบบ option ใหม่ๆของ Suzuki Swift นะเป็นการช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับผมโอเคครับเรามาดูพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Suzuki Swift นะครับคันนี้พับเบาะเก็บการใช้สอยนะครับ การใช้สอยของเขานะครับช่วงข้างหลังว่างประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีสินค้าที่ขนาดใหญ่นะครับเราสามารถนี่นะครับ ดึงตัวนี้ออก นะลูกค้านี่ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะหลุดออกนะครับ หลุดออกระวางไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะแล้วก็ ลูกค้าเห็นตรงนี้ไหมครับอ่า อยู่ด้านฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสุดนะครับของรถเราก็ดันลงแล้วเราก็นี่นะครับ อ่าพับเบาะลงไป นะครับผม นี่ คันนี้นะครับเป็นไงครับพับเบาะใส่ของได้เยอะนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift เครื่อง หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เรามาสงวนราคากันเดี๋ยวไปที่หน้ารถคันนี้นะครับราคานะครับเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะลูกค้ารถคันนี้ถ้าป้ายแดงนะครับออกรถนะครับจากห้างนะครับก็อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่เรามาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทลูกค้าผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทนะครับผมอันนี้ในกรณีฟรีดาวน์นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทยังไม่พอนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นเรานะครับลูกค้าเอาไปเลยนะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตดอกเบี้ยไปเลยนะครับตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนนะครับผมจัดให้เลยนะใครที่สนใจนะครับผมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยติดตามไว้ด้วยนะครับผมแจ้งเตือนนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยถ้าเกิดมีคลิปอะไรดีๆรถใหม่ๆราคาถูกๆถูกใจลูกค้าและรถที่สวยๆเราจะนำมาต่อไปนะครับผมวันนี้ผมเก่งจีเจและทีมงานของฟ้าประทานนะครับขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับผม